สวัสดีปี๋ใหม่เมืองเจ้า วันนี้เฮาจะเยียะอะหยังกั๋น ติดต๋ามได้เลยเจ้า วันนี้เฮาจะมาตัดตุงไส้หมู เพื่อนำไปประดับตกแต่งเจดีย์ทรายในเทศกาลปี๋ใหม่เมือง หรือว่าวันสงกรานต์นั่นเองเจ้า ลำดับแรกเตรียมกระดาษมาสองแผ่น บ่ว่าจะเป๋นสีเดียวกั๋นหรือว่าคนละสีก็ได้เจ้า นำมาพับหื้อเป๋นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังจากนั้นทำก๋านตัดเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกระดาษมาซ้อนทับกั๋น พับหื้อเป๋นสามเหลี่ยม ต๋ามในคลิปเลยเจ้า หลังจากนั้นนำมาตัดสลับกั๋น หรือว่าตัดหื้อเป๋นสับวาง พยายามห้ามหื้อกระดาษปุดออกจากกั๋นเจ้า และขั้นตอนต่อไป ตัดตกแต่งบริเวณหางต๋ามใจ๋ชอบ หรือว่าต๋ามความคิดครีเอทีฟของใผของมันเลยเจ้า ตัดตกแต่งเสร็จแล้ว คลี่ออกมา เฮาจะได้ลักษณะคล้ายๆ กับตาข่าย เหมือนกับในรูปเลยเจ้า และมาเถิงขั้นตอนตี้ทุกคนมาร่วมกั๋นตัดตุงตวยกั๋นเจ้า แต่ละคนขยันขันแข็งเลยทีเดียวเจ้า จากนั้นนำด้ายหรือว่าเชือกมาวัดขนาดความยาวต๋ามตี้เฮาต้องก๋าน เตรียมกระดาษแข็งใส่ตังในเพื่อหื้อมีความพองขึ้น นำเชือกไปร้อย และนำไปใส่ตรงก๋างตุงไส้หมูของเฮาเจ้า นำมามัดติดกับไม้ หลังจากนั้นก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า และนี่ก็คือผลงานของทุกคนตี้ได้ร่วมมือร่วมใจ๋กั๋นมาตัดตุงไส้หมูในวันนี้เจ้า เท่านี้ก็เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ หนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนตำบล MAEWAN ก็อยากจะส่งความห่วงใยไปเถิงป้อแม่ปี้น้องทุกคน ในก๋านกลับมาระบาดของไวรัสโควิด-19 ในครั้งนี้ ก็ขอหื้อทุกคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สวัสดีปี๋ใหม่เมืองเจ้า ยินดีจ๊าดนักเจ้า